สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะ เจอกันทีไรก็จะต้องมีการอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้รู้จักกันเช่นเคยค่ะ กับวันนี้ค่ะ กับอีกหนึ่งปรากฏการณ์ใหม่จาก nokia ที่จะฉีกออกจากทุกกฎที่เคยมีมา รวมเอาความสุดยอดของ 3 โลกมาไว้ด้วยกัน นั่นก็คือ Nokia X smartphone รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Nokia นั่นเองค่ะ Nokia X มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาด 4 นิ้ว กล้องดิจิตอล 3 ล้านพิกเซล รองรับการใช้งาน 2 ซิม CPU Dual Core 1 GHz และรองรับ Micro SD card สูงสุดถึง 32 GB ค่ะ และสิ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดของรุ่นนี้นั่นก็คือ ระบบปฏิบัติการใหม่ที่มีชื่อว่า Nokia X ที่รวมเอาความสุดยอดของ 3 โลกมาไว้ด้วยกัน ได้แก่ โลกของ Android โลกของ Microsoft และโลกของ Nokia นั่นเองค่ะ โลกของ Android นั่นก็คือการที่ Nokia X สามารถรองรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Android ชื่อดังหลายแสนแอปได้เลยล่ะค่ะ ส่วนโลกของ Microsoft ก็คือการได้รับบริการระดับโลกจาก Microsoft ไม่ว่าจะเป็น OneDrive ใช้งานอีเมล outlook.com ฟรี และ Skype ที่มอบโปรโมชั่นฟรีสำหรับ Nokia X สามารถโทรเข้ามือถือและโทรศัพท์บ้านทั่วโลกฟรี 1 เดือนเต็ม มูลค่ากว่า 20,000 บาทค่ะ และสุดท้ายก็คือโลกของ Nokia นั่นก็คือบริการสุด Exclusive ที่มีมาให้จาก Nokia ไม่ว่าจะเป็นแอปนำทางสุดเจ๋งอย่าง Here Map แผนที่นำทางอัจฉริยะที่สามารถแสดงแผนที่ในกรุงเทพรูปแบบ 3 มิติได้ สถานีฟังเพลงออนไลน์ Nokia Mix Radio ค่ะ และทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นการรวมสุดยอดประสบการณ์จากทุกแพลตฟอร์มมาอยู่ในที่เดียวกันเลยก็ว่าได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้แนนจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดเพื่อใช้งานแอปพลิเคชัน Android กว่าหลายแสนแอปกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะทำอย่างไรได้บ้างค่ะ เริ่มกันจากวิธีแรกนั่นก็คือ สามารถดาวน์โหลดแอป Android มาใช้งานได้ง่ายๆผ่านทาง Nokia Store เพียงแค่เข้าไปในหน้า Nokia Store แล้วเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ทันทีเลยละค่ะ นอกจากการดาวน์โหลดแอป Android และเกมฟรีผ่านทาง Nokia Store แล้ว ถ้าหากต้องการซื้อแอปผ่านทาง Nokia Store ก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต แต่สามารถจ่ายเงินผ่านทาง Operator แทนได้ค่ะ ไม่เพียงแค่การดาวน์โหลดแอป Android ผ่านทาง Nokia Store เท่านั้นนะคะ บางแอปถ้าหาไม่เจอบน Nokia Store ก็สามารถดาวน์โหลดบน Store อื่นๆ ได้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น One Mobile Market หรือ Amazon App Store ค่ะ หรือถ้าใครมีไฟล์ APK อยู่แล้ว ก็สามารถนำมาติดตั้งบน Nokia X ได้สบายค่ะ และที่สำคัญสำหรับคอเกม ใครที่กลัวว่า Nokia X จะเล่นเกม Line Cookie Run หรือ Hay Day ได้หรือไม่ได้นั้น แนนลองเล่นแล้วล่ะค่ะ เล่นได้สบายมาก ส่วนสติกเกอร์ไลน์ฟรีก็มีมาให้โหลดเพียบเลยนะคะ นี่แหละค่ะ Nokia X smartphone ที่จะมอบสุดยอดประสบการณ์จากทุกแพลตฟอร์มในที่เดียว และที่สำคัญนะคะ มีมาให้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 3,990 บาทเท่านั้นค่ะ และมาติดตามกันต่อไปนะคะว่า ครั้งหน้าแนนจะมีเทคโนโลยีอัปเดตอะไรใหม่ๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกบ้าง สำหรับวันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ